ดีครับวันที่29นี้เราต้องมาแสดงพลังของมวลมหาประชาชนว่าเรานั้นยังคงแน่วแน่มุ่งมัน่นที่จะไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์และกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย เพราะว่าเราต้องการที่จะให้มีการปฏิรูปหวังว่าวงจรอุบาทที่เกิดจากทุนนิยมสามานของระบบทักษิสนั้นจะไม่สามารถกลับมาทำร้ายประเทศไทยได้อีกต่อไปมีคนบางคนเขียนในเฟซบุ๊กบอกว่า ไม่มาหรอกมาก็ไล่ยิ่งลักไม่ได้โถรพ่อคุณทำไมถึงคิดว่าการไล่ยิ่งลักเนี่ยเดินรอบเดียวแล้วจะไล่ได้ด้านเหลือล้อนทนเหลือหลายขนาดนั้นจะไปคิดให้ไปเพราะการเดินของเราได้อย่างไรการไล่ยิ่งลักไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ ด้วยการจัดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเพียงกิจกรรมเดียวการไล่ย,ยิงลักเป็นกระบวนการที่ต้องมีหลายขั้นตอนแล้วก็หลายองค์ประกอบการไล่ย,ยิงลักและการกำจัดทักษิณเปรียบเหมือนสงครามการกระทำของเราแต่ละครั้งแต่ละคาเปรียบเหมือนการสู้รบในแต่ละสนาม ก่อนที่เราจะชนะสงครามได้เราต้องรวบรวมชัยชนะจากสนามนั้นจากสนามนี้หลายหลายสนามจนกว่าเราจะได้ชัยชนะสงครามที่แท้จริงถ้าจะเปรียบเทียบเป็นมวยก็แปลว่าเราต้องเก็บคะแนนในการชกยกแล้วยกเล่าจนกว่าจะถึง ยกที่เราใช้หมัดน็อกให้จบไปเลยการกำจัดยิ่งลักษ์นั้นต้องใช้องค์ประกอบมากมายเราต้องใช้กฎหมายแต่ยิ่งลักษ์ค้าไม่ได้ใช้ไล่ล่านะคะใช้จัดระเบียบสังคมกำจัดคนที่ทำผิดต่อแผ่นดินเข้าใจไว้ด้วย เราต้องใช้สารทุกสารไม่ว่าจะเป็นสารรัฐธรรมนูนสารปกครองสารอาญาสารแพง่งสารเหล่านี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งมีไว้สำหรับที่จะตรวจสอบและทวงดุลไม่ใช่แทรกแซงเหมือนอย่างที่ ขี้ค่าของยิ่งลักพูดชอบบอกว่าสารแทรกแซงเขาไม่ได้แทรกแซงเขาตรวจสอบเข้าใจไว้ด้วยบรรดาขี้ค่าทั้งหลายเราต้องใช้องค์กรอิสระที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการประจำฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งตรงนี้ทางด้านขององค์กรอิสระอย่างปปชกำลังทำงานและจะชี้ผิดยิ่งลักสิ้นเดือนนี้จึงทำให้ขี้ข่าร้อนรอนดิ้นรนและใช้ความรุนแรงมาค่มขวัญองค์กรอิสระ เราจึงต้องอยู่กันต่อไปให้กำลังใจองค์กรอิสระเราจะต้องแสดงพลังให้สื่อมวลชนที่ไร้จัญญาบันหันกลับมาคิดว่าจะทำตัวเป็นสื่อขี้ข่าไร้จัญญาบันต่อไปหรือจะเป็นคนที่มีจัญญาบัน และเป็นสื่อมวลชนที่ทำสิ่งที่ถูกต้องไม่บิดเบือนข่าวเพื่อเข้าข้างรัฐบาลโจรรัฐบาลชั่วอีกต่อไปเราต้องอาศัยนักวิชาการที่รักความถูกต้องออกมาพูดคุยกับประชาชนให้ความรู้ประชาชน โดยไม่ขายวิญญาณเห็นแก่ประโยชน์เห็นแก่ตําแหน่งแล้วก็ใช้ความน่าเชื่อของตัวเองนั้นก็หกประชาชนเราต้องเปลี่ยนนะักวิชาการเหล่านี้ให้เห็นว่ามวลชนสู้แล้วปัญญาชนอย่างคุณนั้นคิดจะสู้เพื่อประเทศชาติบ้างหรือเปล่าเราต้องอาศัยนักธุรกิจ ที่รักความถูกต้องที่ออกมาเป็นแนวร่วมกับเราประกาศชัดเจนว่าต้องปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเพื่อได้การเลือกตั้งที่สะอาดบริสุดดทธิ์ยุติธรรมเราต้องการที่จะให้ชาวนาที่หูตาสว่างแล้วเข้าใจแล้ว ว่าประชานิยมของรัฐบาลยิ่งลักษ์นั้นเกิดขึ้นด้วยไร้สำนึกแข่งความรับผิดชอบหวังแต่คะแนนนิยมโดยไม่สนใจว่าประเทศชาติจะล่มจมอย่างไรบัตร้ีครงการจำนำข้าวเราเสียหายเป็นห้าแสนล้านแล้วชาวนาก็เดือดร้อนติดหนี้ชาวนาถึง 1แสนสามมืนล้านนี่แหละคือประชานิยมที่หวังสร้างคะแนนนิยมอย่างไม่มีสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติเราต้องการให้องค์กรเอกชนหรือที่เราเรียกว่า NGO ที่เป็นเครือขา่ายภาคประชาชนนั้นออกมาเป็นแนวร่วมกับมวลมหาประชาชน ในการจะต่อสู้กับเราบรรดาขี้ค่าของทุนนิยมสามานแล้วกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทยเรายังต้องการให้กำลังใจกับทาหารที่เขาติดเรื่องของระเบียบวิน,นัยและการเป็นข้าราชการแต่ขณะเดียวกันก็พร้อม ที่จะปกป้องประชาชนและรักษาความมั่นคงของประเทศชาติถ้าพวกเราหายไปไม่ออกมาทหารจะมีความมั่นใจในการรักษาความมั่นคงของประเทศได้อย่างไรเวลานี้มวลชนเสื้อแดงเหิมเกริมกันขนาดประกาศแยกประเทศแล้วดังนั้น เราจึงต้องออกมาเดินออกมาเดินกันเยอะๆให้กำลังใจทหารปกป้องประเทศชาติรักษาความมั่นคงต่อไปการอยู่ของเรามาอย่างต่อเน,นื่องด้วยความมุ่งมั่นนั้นบัดนี้สิ่งที่เราเห็นคือตำรวจที่เราเคยด่าว่านั้นหลายคนกลับใจมาเป็น ผู้พิทักษ์สันติราษและไม่ยอมรับคำสั่งของศูนย์รวมสัตว์อีกต่อไปหากไม่มีมวลมหาประชาชนเราจะได้ตำรวจกลับใจพวกนี้มาได้อย่างไรแล้วที่สำคัญนะพี่น้องสอวที่กำลังจะเลือกกันในวันที่30นี้เขาจะมีหน้าที่ ในการถอดถอนสอสอถอดถอนประธานสภาวิธิสภาถอดถอนยิ่งลักษณ์ซึ่งตรงนี้ถ้าพวกเราหายไปไม่อยู่ไม่สู้ต่อเบื่อนายนท้อแท้แล้วคิดว่าเดินไปก็ไร้ประโยชน์ระวังสอวอที่ได้รับเลือกตั้งบางคนอาจจะเป็นขี้ข้า ฝ่ายโน้นตั้งแต่ก่อนได้แต่บางคนก็อาจจะยินดีขายตัวหลังจากได้แล้วเขาจะทำตามนายทุนที่ซื้อเขาโดยไม่เกรงใจประชาชนเราจึงต้องโยให้เขารู้ว่าพลังประชาชนกำลังจับตาดูเขาอยู่ถ้าสารรัฐมน,นูญชี้ความผิดแล้ว อบปชชีช้ความผิดแล้วแต่ถ้าเกิดสวที่ยอมตนเป็นขี้ข้าไม่ยอมถอดถอนเขาจะต้องตอบคำถามกับพวกเราที่มวลมาเป็นมวลมหาประชาชนว่าเพราะอะไรจึงถอดถอนไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องอยู่ต่ออยู่อย่างเข้มแข็ง อยู่อย่างมีพลังอยู่อย่างมุ่งมัน่นให้เหล่าบรรดาสวออทั้งหลายนั้นตระหนักในพนลังของมวลมหาประชาชนและไม่ทำตัวเหลวไหลเป็นขี้ข้าขายตัวให้กับนายทุนซึ่งคงจะจ้องซื้ออยู่ในเวลานี้เราต้องการอาจารย์มหาวิทยาลัย ที่เป็นคนรักความถูกต้องรักความยุติธรรมออกมาชี้นำให้ข้อมูลกับประชาชนว่าเพราะอะไรเราต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเพราะอะไรเราต้องไล่รัฐบาลยิ่งรักที่หมดความชอบธรรมเพราะอะไรที่เราต้องกำจัดระบอบทักษิณอาจ,จารย์มหาวิทยาลัยหลายคนพูดเก่งสอนเก่ง สามารถบอกได้เราต้องการให้เขาออกมาเป็นแนวร่วมกับเราเราต้องการนิสิตนักศึกษาพลังหนุ่มสาวที่เคยถูกประนามว่าสายลมและแสงแดดไม่สนใจบ้านเมืองออกมาแสดงพลังให้ยิ่งลักษณ์ได้รู้ว่าแม้แต่นิสิตนักศึกษาซึ่งแต่ก่อนไม่สนใจบ้านเมือง ปัจจุบันหันมาสนใจบ้านเมืองและตระหนักรู้แล้วว่าระบอบทักษิณเลวร้ายอย่างไรยิ่งลักไร้ความสามารถและไม่ควรจะเป็นผู้นำของเราอย่างไรด้วยเราจะชนะได้ด้วยสาภาพแรงงานซึ่งปัจจุบันนี้ปากหลักอยู่ที่มหาไทยเขาเหล่านั้น ยืนอยู่ข้างของมวลมหาประชาชนและเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้รัฐบาลไม่กล้าทำอะไรกับมวลมหาประชาชนเรายัางต้องการพ่อค้าแม่ค้าที่รักความถูกต้องแล้วก็รู้ว่าเศรษฐกิจฝืดเครื่องเพราะความไม่เอาไหนของคณะรัฐบาลยิ่งลัก ที่แต่ละคนไร้ความสามารถเราต้องการเหล่าบรรดาสมาชิกของสมาคมวิชาชีพทั้งหลายทนายความวิศวกรแพทย์พยาบาลสถาปนิกอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายก่ายก,กองซึ่งหลายองคอ์กรหลายสมาคมวิชาชีพได้ขึ้นมาปรากฏตัว อ่านถแถลงการและปราศัยบนเวทีนี้บอกให้รัฐบาลรู้ตัวว่าเขาไม่ต้องการรัฐบาลที่ไร้ความสามารถนี้อีกต่อไปเราต้องการข้าราชการบำนาญเราต้องการข้าราชการประจำหยุดรับคำสั่ง และไม่รับใช้รัฐบาลโมฆะที่ไร้ความชอบธรรมนี้อีกต่อไปเราหวังว่าในวันที่29จะมีหน่วยงานและฝ่ายต่างๆองค์กรต่างๆ,งๆดังที่กล่าวมามาร่วมขบวนกับมวลมหาประชาชนแม้ว่าต่างจังหวัดเข้ามาไม่ได้ แต่เราต้องทำให้ได้ว่ามวลมหาประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลชั่วร้ายนี้มีเกินกว่าล้านคนบนถนนในวันที่29เราต้องออกมากันเยอะๆเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ซึ่งกันและกันให้ทุกองค์ประกอบของการต่อสู้ สารก็ดีองค์กรอิสระก็ดีตำรวจก็ดีทาหารก็ดีข้าราชการก็ดีต่อโซ้กับรัฐบาลน,นี้ด้วยความมั่นใจไม่หวั่นไหวในอำนาจเทือนอีกต่อไปขณะนี้เขากำลังใช้ความรุนแรงกับพวกเราเขากำลังใช้มวลชนเสื้อแดง ออกมาขคค่มขู่ใช้อาวุธบ้างทำร้ายเราบ้างแต่เราต้องสู้กับเขาให้ได้ทั้งคุณภาพและปริมาณจำนวนต้องมากกว่าวิธีการต้องดีกว่าวิทยากรบนเวทีจะต้องมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าพูดจากความจริงมีตรก,กะ ที่ชัดเจนกว่านี่คือคุณภาพที่เหนือกว่าอย่างแน่นอนไม่มีการกอหกไม่มีการปั้นน้ำเป็นตัวไม่มีการแถทุกอย่างที่พูดจากกันเป็นหอยเป็นผลด้วยกันทั้งสิน้นเพราะฉะนั้นวันที่29นี้เราต้องออกกันมาให้มากอย่าได้ไปคิดว่า ออกมาก็ไม่ชนะไม่ออกมาหรอกคิดอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเราคิดอย่างนั้นรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นเสื้อแดงจะเหิมเกริมขี้ข้ายิ่งลักจะมาไล่กำจัดพวกเราจะทำความรุนแรงกับพวกเราไล่ล่า,ลาและอาจจะต้องติดคุกกันก่อนที่เราจะไล่รัฐบาลหนีสำเร็จ ดังนั้นวันที่29มากันให้มากไม่ใช่แค่มากจำนวนคนมากกลุ่มด้วยแล้วถือป้ายประกาศให้รู้ไปเลยว่ากลุ่มไหนบ้างจัดขบวนเป็นขบวนพาเรดที่มีคนถือป้ายนำว่านี่เป็นคนกลุ่มไหนอย่างไรและในขณะเดียวกัน ต้องถือป้ายแสดงความเลวร้ายของรัฐบาลยิ่งลักและระบอบทักษิณเราต้องการปปจิรูปอะไรใครเขียนป้ายได้เขียนมาพูดจาให้ชัดเจนว่าเราไม่ได้ต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่เราต่อบต้านรัฐบาลที่ทำชั่วชา้าสารเร็วกับประเทศชาติเป็นรัฐบาลที่ผิดกฎหมายเป็นรัฐบาลที่ ทำสิ่งชั่วร้ายหมดความชอบธรรมไม่มีหลักนิติธรรมประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าเราไม่ใช่คนที่ต่อต้านประชาธิปไตยแต่เรามาทวงคืนประชาธิปไตยที่ระบอบทักษิณเป็นทุนนิยมสามานผดเด็จก,การขโมยไปจากพวกเราเราออกมาเพื่อประนามคนที่ไม่เคารพกฎหมาย คนที่ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมพ่อแม่พี่น้องครับที่เราออกมาเนี่ยเป็นสิทธทิที่ให้ไว้กับเราตามรัฐธรรมนูญมาตรา69เรามาปกป้องประชาธิป,ปไตยและเรามารักษาธรรมนูญตามมาตรา70เรามาพิทักษ์ประเทศไทย ซึ่งเป็นราชนาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ใครคิดจะแบ่งแยกออกไปจากประเทศไทยใครที่เขียนภาษาอังกฤษได้เขียนภาษาอังกฤษวันนี้มีตัวอย่างป้ายมาให้ดูถ้าใครอยากได้มาขอก๊อปกันได้เลยนะครับอลองเปิดป้ายมาครับอันแรกนะครับการมาจากการเลือกตั้ง ไม่ได้สร้างความชอบธรรมให้กับการโกง Being elected does not l e g i t i m i z e corruption ต่อไปครับเราต้องการกำจัดระบอบเผด็จการทักษิณ We want to eradicate ท a k s i n dictatorial regime ไปต่อไปครับเราไม่ได้ต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่เรามาไล่รัฐบาลยิ่งลักที่ขี้กอง ทำผิดกฎหมายและหมดความชอบธรรม We do not oppose an elected government ตัดตัวดีทิ้งด้วยนะครับเดี๋ยวช่วยตัดตัวดีที่ oppose ทิ้งด้วย We do not oppose an elected government but we are p o s t h i n g l e like unlawful and corrupt government which is the wrong legitimate นะครับอ่าต่อไปครัเราต้องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง เพื่อให้ได้การเลือกตั้งที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม We want to reform before another election so that we can have clean and fair election ต่อไปครับเพื่อประทศรัฐป,ประเทศไทยเราต้องกำจัดระบบทักษิณอย่างถอนรากถอนคอน To have a reform for Thailand we have to uproot Taksin regime น,นี่เป็นตัวอย่างของป้าย ที่ทำมาและจะมีตัวอย่างมาให้อีกในวันต่อๆไปถ้าใครคิดอยากจะทำป้ายมาถือทั้งไทยแลงังกฤดให้คนทั้งสังคมไทยและประชาคมโลกได้รับรู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ใช่คนต่อต้านประชาธิปไตยแต่เรามาทวงคืนประชาธิปไตยที่หายไปเพราะประด็จการทางรัฐสภา ออกมานะคะออกมาเยอะๆอย่าไปคิดว่าออกมาก็ไล่ยิงลักไม่ได้ไม่ออกมาดีกว่าเพราะถ้าใครคิดวิธีการไล่ยิงลักที่ด้านเหลือร้อนทนเหลือหลายได้ด้วยการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่ไม่ผิดกฎหมายและถูกต้องในกรอบรัฐธรรมนูญบอกมาเลยค่ะพวกเราทำแน่นอนแต่ตอนนี้มันคิดไม่ออกเพราะคนมันหน้าด้าน ก็ต้องใช้กระบวนการหลายๆอย่างเส่งบัตรนี้เราก็มีลูกศรนสำคัญที่จะยิงมาม่วงให้หล่นนั่นคือลูกศอนแห่งกระบวนการยุติธรรมที่จะทำงานตลอดเดือนเมษายนนี้อากาศจะร้อนแค่ไหนไม่ร้อนเท่ากับการเมืองที่รัฐบาลกองต้องพ้นอำนาจแน่นอนขอบคุณครับ